เกรซเล่านาทีลุยจับโจรขึ้นบ้าน ล่อซื้อได้ของคืนเกือบหมด ปลื้มฉายานาตาชา หลังจากที่นักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้าได้โพสต์ข้อความถูกขโมยขึ้นบ้านกลางดึกเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยคนร้ายกวาดทรัพย์สินกระเป๋าแบรนด์เนมไปมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท ซึ่งเธอก็ได้ประกาศขอความช่วยเหลือ ใครที่พบเห็นเบาะแสโทรแจ้งได้ทันทีค่ะ รวมทั้งร้านรับซื้อของแบรนด์เนม อย่ารับซื้อของโจร ล่าสุดก็สามารถจับคนร้ายได้แล้วนะคะ โดยในวันนี้เจ้าตัวก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เปิดใจนาทีร่วมกับตำรวจ บุกรวบคนร้าย พร้อมกับล่อซื้อของกลับคืนมาได้เกือบหมดค่ะ เมื่อนักข่าวถามว่านาทีที่เข้าไปจับโจรเป็นยังไงบ้าง เธอก็ตอบว่า ในสถานการณ์ตอนนั้นก็แอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะปกติเราก็ไม่ได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้บ่อยๆ และตัวเองก็อยากไปดูให้เห็นกับตาด้วย ว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่า เพราะความจริงแล้วก็มีความกังวลเหมือนกัน ว่าไม่อยากให้เป็นคนใกล้ตัว แต่ก็มีการพูดคุยกับร้านรับซื้อว่าเราจะมีการหลอกล่อกันนะ เพราะด้วยความที่มันเป็นของร้อน ของที่โจรเอามาเป็นของร้อน และเขาปล่อยที่นั่นหมดเลย ก็เลยจัดการรวบรวมหมดเลย และได้ของกลับมาทั้งหมดเลยค่ะ ก็ได้มีการวางแผนกับเจ้าหน้าที่และกับทางร้านรับซื้อ ว่าเราจะทำการล่อซื้อวันนี้ที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาสะดวก แล้วให้สืบสวนปลอมตัวไปเป็นบุคคลธรรมดาไปอยู่แถวนั้น เราก็เลยเป็นนาตาชาตามในหนังเลย เพราะเราอยากที่จะสืบ อยากจะรู้ และด้วยความที่เราลุยเอง บางคนอาจจะบอกว่าไม่กลัวอันตรายหรอ ก็กลัวแหละ แต่เราไม่ได้ไปในนาทีที่เขาบุกจับเลย คือเราอยู่ใกล้ตรงนั้น เรารอสแตนบายบนรถ และพอเขารวบได้ เราก็ค่อยเข้าไป ไม่ได้เข้าไปรวบเองค่ะ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สืบสวนต่อไป ตอนนี้ก็ฝากขังโจรไว้ที่ศาลเรียบร้อยแล้วค่ะ และทางเกรซก็ได้รับกระเป๋าและของทุกอย่างคืนหมดแล้ว เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นที่พยายามตามกลับมาจากร้านรับซื้อค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะได้คืนไหมนะ แต่ใจก็มีความมั่นใจว่ายังไงเราต้องตามกลับคืนมาได้ เพราะไม่ได้เป็นของที่จะขายออกไปได้ง่ายขนาดนั้น ด้วยราคา ถ้าไม่ได้ขายตัดทุนจริงๆ มันก็แอบยาก เพราะว่าเป็นรุ่น limited รุ่นพิเศษ จากการที่รู้ตัวคนร้ายเร็วมาก เราก็ต้องขอขอบคุณพลังโซเชียลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อนๆที่ช่วยเป็นสายกัน รวมถึงร้านรับซื้อที่แจ้งมาทางเกรซด้วย ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจเต็มที่เลย แล้วก็ช่วยกันตามของทุกชิ้นกลับคืนมาให้ได้ เมื่อนักข่าวถามว่ากับฉายาใหม่นาตาชาโรมานอฟ เธอก็ตอบว่า ก็มีเพื่อนหลายๆคนถามว่าไม่กลัวหรอ เราก็รู้สึกว่านาทีตรงนั้นของที่มันเป็นของเราจริงๆ เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นว่ามันเกิดกระบวนการอะไรบ้าง เราอยากเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น อะไรแบบนี้ เลยรู้สึกอยากที่จะลุยเอง แต่ในขั้นตอนการรวบ เกรซก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น หลายๆคนก็ส่งกำลังใจมา ส่งเป็นความห่วงมาอะไรแบบนี้ ก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเกรซด้วยนะคะ ที่ติดตามของกลับคืนมาได้เกือบหมดแล้วค่ะ